สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แอดก็มาป้ายยานิยายน่าอ่านกันอีกแล้วมาแนะนำนิยายตึงๆกันค่ะอะไรตึง เอ็น ซี ตึงนั่นเองเป็นเรื่องราวของม่อนค่ะนายเอกของเราก็ใช้ชีวิตตามประสาคนโสดปกติทั่วไปเลยค่ะคือไปร้านเหล้าพอเจอคนถูกใจก็ไปต่อกันแบบ one night stand นะคะทุกคนแต่มีคนนึงนะคะที่ม่อนอะถูกใจเป็นพิเศษเออคือโทรเมาท์มอยกับเพื่อนเลยค่ะว่าเฮ้ยมึงเมื่อคืนเนี่ยกูได้กินผู้แบบหืมแซ่บคือแซ่บถึงใจมากอะแกคือม่อนเนี่ยเล่าวนจนเพื่อนน่ะนึกอยากจะเห็นหน้าคุณคนนั้นที่ม่อนมันชมว่าเฮ้ยเด็ดเฮ้ยดีอ่ะแล้วก็ผ่านไปอีกประมาณสามเดือนค่ะยายม่อนของเราเนี่ยก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนชื่อปอนค่ะเออสูงยาวเข่าดีแบบเลิศมากงานดีพอคบกันไปสักพักเนี่ยแฟนของม่อนเนี่ยก็เลยพาม่อนไปแนะนำตัวกับคนที่บ้านนะคะนั่นก็คือพ่อของเขานั่นเองแต่ปรากฏว่าพ่อของแฟนม่อนเนี่ยคือผู้ชายที่ม่อนติดใจแล้วชมนักชมหนาว่าเฮ้ยเขาเด็ดเขาดีเขาแบบสุดยอดอ้าวทำยังไงล่ะทีนี้แล้วอย่างเงี้ยพ่อแฟนของม่อนเนี่ยจะจำม่อนได้ไหมอืมแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะบอกเลยว่าเรื่องนี้จบแล้วนะคะเพราะเป็นเรื่องสั้นมีแค่ห้าตอนเท่านั้นไปอ่านกันได้นะคะทุกคนสำหรับใครที่ชอบสายตึงๆแบบนี้แล้วเจอกันในริดอะไรนะคะ